มาครับพี่น้องมือนี้ไอ้ดินดำพาเราะมาที่บ้านท่าแร่นะครับ เมืองสกลนครเฮาครับ เพราะได้ยินข่าวว่าโรงงานนี้โอ้โหระดับประเทศไทยเลยนะครับ พี่น้องเด้อนั่นก็คือนี่พี่น้องเย้โรงคั่วกาแฟครับ นี่อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวแนะนำตัวให้พี่น้องฟังหน่อยครับ
ครับ ครับผมชื่อโจ้นะครับสราวุธกุลวงศ์ครับปัจจุบันเป็นเจ้าของโรงคั่วอลิคอฟโรสเตอร์แล้วก็ร้านกาแฟที่ชื่อกัสจังคาเฟ่นะครับนี่คือสาขาดั้งเดิมนะครับบ้านท่าแร่ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
ความเป็นมายังไงถึงได้มาทำโรงคั่วกาแฟอย่างนี้ครับ
ดั้งเดิมสมัยก่อนเนี่ยก็ผมทำงานในวงการกาแฟมาประมาณครึ่งชีวิตคือยี่สิบสองปี
ทำเรื่องคั่วกาแฟมาแล้วยี่สิบ
คั่วกาแฟเนี่ยประมาณสิบกว่าปีแต่ว่าทำเกี่ยวกับเครื่องชงกาแฟเป็นเป็นช่างซ่อมด้วยแล้วก็เป็นบาริสต้าครับคือต้องบินไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยครับสมัยก่อนก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าถ้าวันใดวันหนึ่งเราออกจากบริษัทเราจะทำอะไรดี
ครับผม ครับ อืม ออกมาจากบริษัทเสร็จ ก็มาเปิดโรงคั่วตัวเองเลย หรือว่าเปิดร้านกาแฟอะไรก่อนครับ
เริ่มต้นจากให้ให้แฟนเนี่ยครับขายเป็นเพิงเล็กๆคู่กับแม่เป็นร้านส้มตำยายแมวเราเปิดเป็นร้านที่เป็นเพิงก่อน
อ่าเพลินก่อน
พอเป็นเพิงเราก็ปรับปรุงร้านด้านบนให้มีอ่าเป็นที่นั่งหลังจากนั้นต่อมาก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆจากไม่มีแอร์ก็เพิ่มเป็นห้องแอร์
อ่า ก็มีแอร์
ส่วนโรงคั่วจะเปิดหลังจากที่ทำตรงเป็นเพิงเนี่ยราวๆสักปีสองปีนี่แหละครับก็จะทำเป็นโรงคั่วโดยการซื้อเครื่องเครื่องคั่วอ่าอีกยี่ห้อหนึ่งก่อนตัวจะไม่ใหญ่มาก
เราก็เลย ครับผม
ในระหว่างที่รอตัวนี้ก็คั่วเครื่องเล็กไปก่อนใช่ใช่
นี่คือเครื่องที่สอง
ใช่ครับตัวนี้เป็นเป็นเครื่องเครื่องสั่งประกอบมานะครับก็พูดตรงๆว่าจะเป็นฝีมือของคนไทยแล้วนี่แหละสั่งคัสตอมพิเศษ
ถ้าจะว่าได้ครับผม นี่คือเครื่องที่สองเอาเครื่องต่อมาทีนี้ ตัวนี้นี่นำเข้าไหมหรือว่าที่
ตัวนี้นำเข้าครับเป็นเครื่องนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับยี่ยี่ห้อเขาคือ
โอ้โห
Diedrich ติดหนึ่งในห้าของโลกที่คนคั่วกาแฟระดับโลกทั้งหมดอยากได้ที่สุดก็คือด้วยด้วยเครื่องที่ไม่เหมือนใครแล้วก็โดยระบบพลังงานของเขาจะใช้
ครับ
burner ตัวเผาตัวทำความร้อนเนี่ยเป็นอินฟราเรด
ครับ อ๋อ
ซึ่งในโลกนี้อินฟราเรดมีเจ้าเดียวในโลกที่เป็นต้นตำตำรับนะครับคือ Diedrich
นี่คือยี่ห้อเขาเลย
ใช่ครับ
แล้วนำเข้าจากสหรัฐ
เวลาเราเราได้กาแฟมาสิ่งแรกที่เราต้องดมก่อนคือถ้ามันสุ่มเสี่ยงว่าจะขึ้นราอย่าคั่วนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหากับคนที่ทานเสี่ยงก่อเกิดมะเร็งนะครับ
อืม อื ม ต้องดม
ก็ดมดม อ่ะถ้ากลิ่นนี้เรียกว่าสารนี่คือกลิ่นสารกาแฟดั้งเดิม
อืม โอ้เออจริงครับผม
ครับผมเพื่อความชัวร์
เอานี่คือ
เราจะวัดความชื้นก่อนครับตัวนี้เป็นเครื่องเครื่องวัดจากอเมริกาเหมือนกันครับ
กว่าจะคั่วก็ต้องตรวจสอบ
ใช่ครับ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราอาจจะด้วยด้วยตาด้วยจมูกก่อน
ครับ
นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันชื้นมันไม่ชื้นและขึ้นราไหมเสี่ยงนะครับเราก็จะทำการเทสนะครับตัวอย่าง
อ๋อ
ครับ
คือดมเอานี่คือความมั่นใจเลยนะครับเครื่องนี้ตรวจสอบให้เลย
ใช่ครับก็ชัวร์กว่าชัวร์กว่า
ครับ
ครับ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ใน range มาตรฐานนะครับซึ่งเอส
ครับ
ซี เอ กำหนดไว้ว่าควรจะอยู่ที่ราวๆ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์
อื
ค่า moisture คือค่าความชื้นนะครับ
ม ครับ
ก็อยู่ใน range ที่ถือว่ามาตรฐาน
ตรวจความชื้นเสร็จอันนี้เครื่องอะไรครับ
อ่าตัวนี้ก็จริงๆเป็นเครื่องวัดความหนาแน่นของเมล็ดนะครับ อันนี้เครื่องตัวนี้ไม่แพงเท่าไหร่ของ มาจากประเทศจีนนี่แหละแต่ว่า ดูแลใช้ดี
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออเอามาเพื่อไว้วัดนะครับ ก็วิธี เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คือค่าความหนาแน่นของเมล็ด เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เรารู้แล้วว่าเม็ดตัวนี้ แน่นระดับกลางๆทีนี้เราก็มาดูดีไซน์การคั่วได้ว่าอ๋อเม็ดที่
อืม
ความหนาแน่นคือเจ็ดสามหนึ่งเนี่ย
กลาง
มันจะคั่วยังไงจะเริ่มคั่วนะครับโดยการที่เอาเมล็ดกาแฟที่เรียกว่า green bean เนี่ยครับ
ๆครับ
ลงในห้องคั่วนะครับห้องเผาไหม้ของเครื่องคั่วนะครับผมจะปล่อยลงที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดองศานะครับ ครับ
ไปแล้วครับพี่น้องเริ่มคั่วแล้ว
ครับ
อ๋อก็จะมี ตรงที่ให้เราเห็น
ลงไปแล้วนะครับทีนี้ เครื่องก็จะถูกเลี้ยง ความร้อนไปเรื่อยๆนะครับตอนที่เราคั่วนะครับเราก็จะรันมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำให้มันแห้งอยู่ราวๆสักสี่นาทีถึงห้านาที มันจะเริ่มทำให้มันนี้แห้งลง
ครับ
หลังจากนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนกลิ่นมันยังเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าสังเกตว่ามันจะแห้งลงนะครับ พี่ลองดมกลิ่นจะเหมือนกลิ่นพวกหญ้าพวกฟางอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหมครับ อ่ามันจะเริ่มมีกลิ่นแล้วหลังจากนี้ เมล็ดกาแฟนะครับจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้จะเริ่มเข้าสู่สีที่เรียกกันว่า yellow นะครับ ก็คือเม็ดจะเปลี่ยนกลิ่นแล้วนะครับ สีจะเหลืองๆอ่ะพี่ดมพี่ดมดูครับกลิ่นจะเปลี่ยนนะครับ
เออ อืมเออ
จากกลิ่นฟางกลิ่นหญ้าจะถูกระเหยไปนะครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
ลงแล้วครับเริ่มลงแล้วนะครับ
อ๋อ
นี่คือ
อันนี้คือ
เครื่องก็จะทำความเย็น
ขั้นตอนอะไรทำให้เย็น
cooling ครับ
cooling อ๋อ
ลงมาแล้วจะต้องรีบทำให้เย็นเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้มันเกิดการเผาไหม้
อืม
ต่อไปครับ
ต่ออีกอ๋อ
ตอนนี้ลมตัวนี้ agitator คือใบใบกวนจะกวนเรื่อยๆ แล้วก็จะมีลมเย็นเนี่ยดูดออกนะครับ ทีนี้ผมจะผมจะปล่อยมันคั่วเอ่อ cooling ก่อนจริงๆมันเย็นแล้วแหละแต่ว่าให้มันหมุนไปอย่างนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ผมจะทำให้ดูว่ากาแฟที่พอคั่วเสร็จมาแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะมีขั้นตอนยังไงต่อไป ไม่ใช่ว่าคั่วเสร็จแล้วเนี่ยคั่วแล้วคั่วเลย
ส่งลูกค้าเลยไม่ใช่ต้องทำไงต่อครับโอ้โห
ไม่ครับ เราเราจะต้องวัดสีมันก่อนนะครับสำหรับกาแฟที่ลูกค้าเดิมๆเราจะรู้ว่า
นี่ ครับ
ค่าสีเท่าไหร่นะครับ
นี่ได้กาแฟมาแล้ว
ครับ
ทำยังไงต่อครับ
ทีนี้เราจะมาตรวจวัดวัดว่าเอ๊ะกาแฟเนี้ยเหมือนเดิมไหมเราจะวัดโดยการวัดเมล็ดเมล็ดกาแฟเลยนะครับ เครื่องวัดสีตัวนี้ที่ข้อดีของเขาคือเขาใช้กาแฟในการวัดน้อยมาก น้อยกว่ายี่ห้ออื่นหลายเท่า ก็เลยเลือกใช้แต่ดูมันเล็กพริกขี้หนูดีครับ
อืม
ก็วัดแล้วครับ ค่าก็คือเขาจะมองว่าเป็น Very Light แปดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ สีนอกนะครับ จริงๆจะเป็นคั่วกลางแต่ว่าเพิ่งคั่วใหม่ๆ สีมันจะจริงๆมันต้องพักไว้แป๊บหนึ่งสีมันจะลดลงนะครับ
อื ม
แค่กลิ่นจะรับรู้ได้ถึงความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มีกลิ่นดอกไม้กลิ่นผลไม้สุก
อืมอืมโอ้ยอยากให้ดมครับอยากให้ดมเลยครับ
นี่คือวิธีการ cupping กาแฟนะครับ ก็คือคั่วเสร็จแล้วคุณจะทำไง คุณก็ต้องมา test รสชาติแล้วก็กลิ่นของมันว่า มันมีสิ่งไม่ดีไหม มันมีกลิ่นอะไรผิดปกติ มันตรงปกไหมที่เราจะให้ลูกค้าสำหรับการแรกๆ หลังจากนั้นก็
อันนี้บอกเลยนะว่าคอกาแฟต้องมาฟังเลยนะครับผมนี่กันละ <laughs> โอ้โห
มันไม่ใช่ว่าคั่วจบแล้วจบเลยมัน
ต้อง เออ
ถ้าถ้าคุณจะเอามาตรฐานเลย นี่คือมาตรฐานที่เราควรจะต้องเจอครับให้ดูว่านี่คือเม็ดไทย นี่คือเอธิโอเปีย
ครับ
เบนนะครับ
เก้าสิบ
ฝั่งซ้ายจะเป็นเม็ดไทย ฝั่งขวาจะเป็นเม็ดเอธิโอเปีย ฝั่งขวานี่คือเป็น Specialty Coffee Grade ก็คือเกรดจะสูงกว่าตัวนี้เป็นหลายเท่าเลย
อือหือ
ครับ เดี๋ยวรอดมดูนะครับว่าจะเป็นไง มันจะหอมต่างกันเยอะไหม
อืมต่างกันเยอะเลยครับอันนี้ไม่
ใช่ครับ
ยังไม่
ก็เม็ดคือคือต้องเรียกว่าฝั่งนี้คือเป็นเม็ดที่คุณภาพมันสูงกว่า
อืม
ตัวนี้จะยังเป็นถือว่า specialty ไหมก็สำหรับผมเกรดมันก็จะถ้าถ้าให้คะแนนตัวนี้ราวๆแปดสิบหรือหรืออาจจะผมว่าไม่เกินแปดสิบเอ็ดส่วนตัวนี้มีแปดสิบเจ็ดขึ้น
อืม
ต่างกันเจ็ดคะแนนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับในการให้คะแนนของอ่ะลองชิมดูได้ครับลองสเลปดูได้เอาช้อนตัวนี้ก็ได้ครับแบ่งเป็นน้ำร้อนอ่ะฝั่งนู้นอ่าไม่ต้องกลัวโควิดแล้วหมดโปรโตคอลโควิดแล้ว
อ๋อ อืม ช้อน อืม <laughs> โอ้โหตื่นเต้นครับ นี่การทดสอบเขาเรียกอะไรนะฮะ
ส slurp กาแฟใช่
slurp กาแฟ
สูตรน้ำแกงครับสูตรหนึ่ง เออถูกต้องครับเนี่ยวิธีการ ทีนี้จะต่างกันตัวนี้จะหอมกว่าแล้วก็จะเปรี้ยวกว่าแล้วก็หวานกว่า
เดี๋ยวนะ เกือบสำลัก อืม เออ คนละรสชาติเลยครับอันนี้เปรี้ยวหอมนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะอืมเอออันนี้
อ่าเห็นถึงความต่างแล้วใช่ไหมที่เมื่อกี้มาคงจะสงสัยว่ากาแฟมันเหมือนกันหมดหรือเปล่ามัน
เออต่างต่างกันนะ อื
คั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนเป็นยังไงแล้วเขาทดสอบกันนี่คือวิธีทดสอบแบบมาตรฐานโลกเลย
ม อืม
ร้านกัสจังคาเฟ่
ครับ
ของท่าแร่เนี่ยก็จะมีเรื่องคลาสสอน ก็จะมีตั้งแต่กาแฟด้าน คั่วเราก็มีสอน
ครับ
ชิมกาแฟอย่างเมื่อกี้เรามีสอน
ก็มีสอนอืม
บาริสต้าเรามีสอนลาเต้อาร์ตเทเป็นลายเราก็มีสอน
มีสอน
brew กาแฟ drip siphon ฝั่ง brewing เราก็มีสอน
อืม
และเราไม่ได้สอนอย่างเดียวเราเชิญอาจารย์ที่เป็น World Judge ก็คือกรรมการโลกเนี่ย เข้าเข้ามาสอนด้วยนะครับในส่วนนี้
โอ้ยขนลุกเลยนะว่าสกลนครมีอย่างนี้ด้วย
ก็คือที่ที่ที่ท่านแรก ใช่ครับที่ที่คนที่มาเรียนไม่ใช่คนที่สกลอย่างเดียวก็คือจังหวัดข้างเคียงกรุงเทพมหานครภาคเหนือเพชรบูรณ์ล่าสุดที่มาก็คือ
อืม อืม
มาเรียนกันที่นี่แหละครับ
ผมขอดูผลิตภัณฑ์ที่ขายหน่อยนิดนึงนี่ครับมา
ครับผม
อันนี้คือ
กาแฟ
เมล็ด
คั่วแล้วนะครับ
คั่วแล้วนะครับทำไมต้องใส่ในตู้เย็นนี่
เป็น การใส่ในตู้เย็นนะครับเป็นเป็นการ aging หรือการจัดเก็บให้ได้นานขึ้นนะครับ เพราะว่าการทดทดสอบเราทดสอบมาแล้วด้วยการที่เรียนกับอาจารย์ที่ชื่อเจ๊หูนี่แหละว่า
ครับ
กาแฟที่แช่ในตู้เย็นจะ ลดการ ปล่อยแก๊สของกาแฟเนี่ยทำให้กาแฟอายุยืนขึ้นได้ หลายเดือนครับ
อันนี้คือรสชาติต่างกันใช่ไหมครับสติกเกอร์นี่ก็คือ
ใช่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 ครับรสชาติแล้วก็กลิ่นเราเราพยายามทำปกทำซองเพื่อให้คนเนี่ย เหมือนกับ ดูซองแล้วเลือกซื้อได้เลย
อืม
ในแนวตั้งเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นแหละพูดง่ายๆว่า
ครับ
แล้วก็ มันเข้าใจง่ายด้วยการที่คุณเห็นภาพไม่คุณไม่ต้องอ่านนี่คุณรู้แล้วอ๋อมันจะออกเป็นกลิ่นนี้
อ่าครับก็ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจกัจจัง
ทำให้คุณง่าย ครับผม
ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะครับแล้วก็ทักแล้วก็สั่งซื้ออยากได้อะไรเขาเดี๋ยวเขา
ครับก็มีขายทั้งช่องทาง
ทีมงานส่งให้ดู
ตรงของเพจร้านนะครับกัสจังคาเฟ่แล้วก็ Shopee แล้วก็มีทาง ไลน์ My Shop นะครับ
อ๋อโอเคครับ
นะครับ แล้วแล้วก็
ครับ
TikTok
ฝากด้วยครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ